การเลี้ยงเป็ดไข่เป็นที่นิยมกันมากเพราะมีผลผลิตทุกวัน อีกทั้งไข่เป็ดยังสามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลาย และการเลี้ยงไม่มีความซับซ้อน แต่การเลี้ยงเป็ดไข่ให้ได้เป็ดที่สุขภาพดีแข็งแรงและปลอดโรคนั้น ก็เป็นเรื่องที่จัดการได้ไม่ง่าย ดังนั้นความรู้ในการเลี้ยงเป็ดไข่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยมีเทคนิคและการบริหารจัดการดังนี้ ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนลงเป็ดสาว 1. ก่อนที่คุณจะลงเป็ดสาว คุณต้องเตรียมอาหารไว้อย่างน้อย 1 เดือน เพราะเป็ดที่คุณลงนั้นจะยังไม่ไข่โดยทันที ต้องใช้เวลา 15 วันถึง 30 วัน เป็ดจึงเริ่มทยอยไข่ โดยอาหาร 1 กระสอบนั้นสามารถเลี้ยงเป็ดได้ 200 ถึง 250 ตัว 2. เตรียมยาและวิตามินดังนี้ ยาเบต้าไมซิน สรรพคุณ ช่วยฆ่าเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ป้องกันอาการหวัดหน้าบวม หวัดคอดัง รักษาอาการลำไส้อักเสบเบื้องต้น วิตามินไวต้าเวท ช่วยในเรื่องลดความเครียด ต้านอาการหวัด บำรุงร่างกาย ช่วยให้เจริญอาหาร และวิตามินไฮโคมิก ช่วยทำให้ไข่ดกและมีความสม่ำเสมอ 3. ขั้นตอนการเตรียมโรงเรือน ก่อนที่คุณจะลงเป็ดสาวอย่างน้อย 1 ถึง 2 สัปดาห์นั้น คุณจะต้องรองพื้นห้องไข่ด้วยแกลบ ทำการพ่นยาฆ่าเชื้อ และทำการโรยปูนขาว โดยเราจะลงเป็ดในอัตราส่วน 1 ตารางเมตรต่อเป็ด 4 ตัว และแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วน ประกอบด้วย พื้นที่สำหรับกินอาหาร 30% พื้นที่สำหรับพักผ่อน 40% และพื้นที่สำหรับเป็นห้องไข่อีก 30% เมื่อเตรียมความพร้อมดังกล่าวแล้ว ในลำดับต่อไปเราจะบอกถึงเทคนิคการรับเป็ดสาว ซึ่งเป็ดสาวที่นำมาเลี้ยงในระบบโรงเรือนนั้น ส่วนมากจะเลี้ยงแบบไล่ทุ่ง ดังนั้นการที่จะนำเป็ดไล่ทุ่งมาเลี้ยงในระบบโรงเรือน จึงต้องมีการบำรุงและทำวัคซีน เพราะพฤติกรรมของเป็ดไล่ทุ่งนั้นการเลี้ยง จะ ให้เป็ดกินแต่ข้าวเปลือก แต่เมื่อเราเลี้ยงในแบบโรงเรือน เราจะเปลี่ยนจากข้าวเปลือกเป็นอาหารสำเร็จรูป 100% ดังนั้นในการบริหารจัดการจึงมีเทคนิคดังนี้ เทคนิคที่ 1 ห้ามให้อาหารทันที หลังจากที่ลงเป็ดสาวเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งให้เป็ดกินอาหาร รอให้เป็ดปรับสภาพกับพื้นที่เสียก่อน อีกทั้งในระหว่างเดินทาง เป็ดมีความอ่อนเพลีย ให้คุณผสมวิตามินไวต้าเวท กับน้ำเปล่าให้เป็ดกินในอัตราส่วนวิตามิน 10 ฝาต่อน้ำ 10 ลิตร หลังจากนั้นปล่อยให้เป็ดกินน้ำประมาณ 3-5 ชั่วโมง เพื่อให้คลายความเครียด และความอ่อนเพลียหลังจากการเดินทางเสียก่อน เทคนิคที่ 2 เริ่มให้อาหาร เมื่อเป็ดได้รับวิตามินผสมน้ำครบ 3 ชั่วโมงแล้ว ให้คุณทยอยให้อาหารเป็ดได้ แต่ทั้งนี้คุณต้องอย่าลืมว่าเป็ดสาวที่คุณนำเข้ามานั้น เคยเป็นเป็ดไล่ทุ่งที่ชินกับการกินข้าวเปลือก ดังนั้นหากคุณให้เป็ดกินอาหารสำเร็จรูปทันที เป็ดอาจจะไม่ยอมกินหรือหากกินอาจทำให้เป็ดท้องเสียได้ เราจึงแนะนำให้คุณค่อยๆปรับการให้อาหารเป็ดดังนี้ ระยะแรกให้คุณให้ข้าวเปลือก 100% ระยะที่ 2 ให้ข้าวเปลือก 3 ส่วนต่ออาหารสำเร็จรูป 1 ส่วน ระยะที่ 3 ให้ข้าวเปลือก 2 ส่วน ต่ออาหารสำเร็จรูป 2 ส่วน ระยะที่ 4 ให้ข้าวเปลือก 1 ส่วนต่ออาหารสำเร็จรูป 3 ส่วน และระยะที่ 5 ให้อาหารสำเร็จรูป 100% โดยในการให้อาหารนั้น ให้ผสมวิตามินไฮโคมิก 1 ช้อนชาต่ออาหาร 1 กิโลกรัม แต่การให้อาหารเป็ดสาวช่วงนี้ เราจะไม่จำกัดปริมาณ จนกว่าเป็ดจะเริ่มทยอยไข่ในอีก 1 เดือนข้างหน้า จึงเริ่มโปรแกรมการตวงอาหาร ซึ่งเราจะแนะนำในขั้นตอนต่อไป เทคนิคที่ 3 ทำวัคซีนและเสริมภูมิคุ้มกัน ส่วนมากเป็ดสาวที่คุณนำเข้ามานั้น ฝูงเป็ดจะทำวัคซีนครบตามคอร์สแล้ว แต่เพื่อป้องกันการสูญเสีย คุณควรต้องทำวัคซีนซ้ำ โดยวัคซีนที่นิยมทำเพื่อป้องกันโรคเป็ดนั้นมีดังนี้ วัคซีนป้องกันโรคอหิวาต์เป็ด และวัคซีนดักเพกหรือกาฬโรคเป็ด ซึ่งคุณสามารถติดต่อปศุสัตว์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลได้ หลังจากที่คุณทำวัคซีนแล้วให้คุณเสริมภูมิคุ้มกันโดยให้ยาเบต้าไมซินผสมน้ำเปล่าในอัตราส่วน 1 ช้อนชาต่อน้ำ 5 ลิตร โดยผสมให้เป็ดกิน 3 วันต่อสัปดาห์ เทคนิคที่ 4 ปรับการให้อาหาร หลังจากเลี้ยงเป็ดจนครบ 30 วันแล้ว เป็ดจะเริ่มทยอยออกไข่ ถ้าเป็ดออกไข่ได้เกิน 50% แสดงว่าเป็ดของคุณมีความพร้อมที่จะปรับการให้อาหารแล้ว โดยเราแนะนำโปรแกรมการให้อาหารดังนี้ ถ้าคุณเลี้ยงเป็ดแบบปล่อย ให้คุณให้อาหาร 140 กรัมต่อเป็ด 1 ตัว แต่ถ้าคุณเลี้ยงเป็ดแบบจำกัดพื้นที่หรือเลี้ยงแบบระบบโรงเรือน ให้คุณให้อาหารเป็ด 120 กรัมต่อเป็ด 1 ตัว เป็ดที่เลี้ยงต่างกันย่อมต้องการอาหารที่แตกต่างกัน และการให้อาหารที่มากกว่านี้ก็เกินความจำเป็นสำหรับการสร้างรังไข่ อีกทั้งเป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิต โดยมีเทคนิคการให้อาหารดังนี้ ให้เฉพาะมื้อเช้ามื้อเดียว และให้มื้อเช้ากับมื้อบ่าย แต่ทั้งนี้การให้อาหารมื้อเช้ากับมื้อบ่ายนั้น คุณควรเน้นอาหารมื้อเช้าให้มากกว่าช่วงบ่าย เช่น ถ้าเลี้ยงเป็ดโดยใช้อาหาร 4 กระสอบต่อ 1 วัน มื้อเช้าต้องให้อย่างน้อย 3 กระสอบ มื้อบ่ายให้เพียงแค่ 1 กระสอบ สาเหตุที่เน้นอาหารมื้อเช้านั้น เพราะพฤติกรรมของเป็ดเป็นสัตว์ที่ไข่ในเวลาช่วงเช้า ดังนั้นอาหารมื้อแรกจึงจำเป็นสำหรับการสร้างไข่ในฟองถัดไป ยิ่งคุณให้อาหารมื้อแรกช้าหรือสายเกินไป ย่อมส่งผลกระทบกับไข่ในฟองถัดไป เพราะหลายคนเข้าใจว่าเป็ดหรือไก่ไข่วันละฟอง แต่ที่จริงแล้วเป็ดใช้เวลาผลิตไข่ 30 ถึง 35 ชั่วโมงต่อ 1 ฟอง ดังนั้นสัปดาห์หนึ่ง แม่เป็ดจะไข่เฉลี่ยอยู่ที่ 5-6 ฟองต่อ 1 สัปดาห์ อีกทั้งการให้อาหารมื้อบ่ายมากกว่ามื้อเช้า จะทำให้เป็ดอ้วน ซึ่งอาจส่งผลต่อการป่วยของเป็ดได้ และการให้อาหารมื้อเช้ามากกว่ามื้อบ่ายนั้น จะทำให้เป็ดลดการถ่ายมูลในห้องไข่ ส่งผลให้ไข่มีความสะอาดไม่เลอะมูลเป็ด หรือการให้อาหารในช่วงบ่ายคุณจะเปลี่ยนเป็นหญ้าสับผสมวิตามินก็ได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการเลี้ยงเป็ดนั้นไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน แต่ต้องมีความใส่ใจ เป็ดของคุณก็จะสุขภาพดีแข็งแรง ปลอดโรค ส่งผลต่อผลผลิตที่ดี และเราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และเป็นแนวทางในการทำเกษตรของคุณ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยน เราจะทยอยอ่านและตอบทุกคำถาม และสุดท้ายนี้หากคุณสนใจที่จะศึกษาเรื่องเป็ดไข่ ขอให้คุณคิดถึงเราเป็นอันดับแรก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ